ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3 ข้าพเจ้า นาง Ratchanee Jakpan วิชาเอกคอมพิวเตอร์ โรงเรียนบ้านวังข่อย งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอนวิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาการงานอาชีพ และวิชาประวัติศาสตร์ งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือสำรอง งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน 3. งานนโยบายและแผน 4. เจ้าหน้าที่พัสดุ 5. รับผิดชอบโครงการกิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน 6. โครงการโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ 7. ครูเวรประจำวันอังคาร 8. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามคำสั่งของโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด ไม่เคยขาดราชการ แต่งกายเรียบร้อย ถูกระเบียบตามที่โรงเรียนกำหนด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้แก่ศิษย์ ปฏิบัติตนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูล ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ารักและเมตตาต่อศิษย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ เสียสละต่อส่วนรวม ยึดตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียม ประเพณี เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามแนวทางวิชาชีพครูที่กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ 4. การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ประมาท ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลาง มีการวางแผน ปลูกสวนป่าสร้างเงิน ออมเงิน ออมทอง เพื่อไว้ใช้จ่ายในอนาคต 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผน มีกิจกรรมการเรียนการสอนล่วงหน้า จัดทำ และจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา ยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละรายวิชาที่ได้จัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการวัดผลที่สอดคล้องกับผู้เรียน อาศัยแหล่งเรียนรู้ของสถานศึกษา และได้มีการจัดทำสื่อเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมของห้องเรียน เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ตั้งกฎ กติกา เวรประจำวัน และตรวจตราความเรียบร้อยของสุขภาพร่างกาย ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมกลุ่มเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกัน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้รู้เท่าทันผู้อื่น มีการประพฤติ การแสดงออกทางวาจา อารมณ์ที่เหมาะสม มีจิตใจเข้มแข็ง มีความกระตือรือร้น ทุ่มเทให้กับการทำงาน เช่น การเข้าร่วมการอบรม การร่วมทำกิจกรรม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่น มีระบบบริหารจัดการในการทำงานเป็นทีมที่ดี เป็นสมาชิกที่มีคุณภาพ มีความสามารถในการทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ เป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ และมีภาวะผู้นำที่ดี 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เต็มความสามารถ อุทิศเวลาของตนเองให้แก่ข้าราชการ สุภาพเรียบร้อย และรักษาความสามัคคีกับข้าราชการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหน้าที่ราชการ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษในการจัดการเรียนการสอน เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนที่ดี และเหมาะสม ประยุกต์นำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรม English Today และสำนวนสุภาษิตให้กับนักเรียนหน้าเสาธงทุกเช้า ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชมผลการนำเสนอ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ